สวัสดีค่ะ เค เค กาญจนา เจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เชิญเพื่อนๆรับชมคลิปนะคะ วันนี้ จัดการนะคะมีคลิปนะคะมาฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นคลิปที่ ชวนรำลึกนะคะถึง น้อง Panda นะคะ Panda ซึ่งเป็น สุนัขนะคะคู่ใจของเอ็ดการ์นะคะ เป็นเพศเมียนะคะ และก็น้อง Panda ได้อยู่กับเอ็ดการ์มาสิบปีนะคะ น้อง มีนะคะ ประจำตัวนะคะที่ ที่ที่เป็นโทษนะคะแก่น้อง น้องก็นะคะได้ขึ้นสวรรค์ไปแล้วเรียบร้อยเอ็ดการนะคะ ก็ในฐานะที่เป็นนะคะเป็นแม่นะคะของ Panda ก็ทำนะคะสุดความสามารถเพื่อที่จะให้ Panda นะคะได้รับสิ่งที่ดีงามนะคะแล้วก็สวยงามนะคะน้องตอนนี้ขึ้นไปอยู่นะคะ ในที่ของน้องที่น้องควรจะไปอยู่แล้วนะคะ น้องไม่สบายน้องก็ไม่สามารถที่จะนะคะมีความอดทนนะคะเหมือนเราเรานะคะเหตุการณ์ก็บอกน้องว่าถ้าน้องนะคะจะนะคะไปเยี่ยมนะคะญาติของน้องแล้วก็ไปหา ปู่ย่าตายายของน้องน้องก็ไปได้นะ เพราะว่าแม่เองก็นะคะจะไม่รั้งลูกเอาไว้ไม่ใช่ไม่รักนะคะ แต่ว่าเป็น รักนะคะ Panda มากๆนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ Panda นะคะเจ็บปวดนะคะ แม่เหตุการณ์นะคะก็เลยนะคะก็ แต่ นี่คือ Panda นะคะ Panda จ๋านะคะ Panda ก็นะคะศีรษะ Panda จะอยู่ตรงโน้นนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ มองหันหน้าออกไปนอกรั้วนะคะ แล้วก็เขาก็จะเป็น security แล้วก็จะเป็นยามนะคะ ให้กับเอ็ดการ์นะคะ ก็ Panda ก็จะอยู่กับเอ็ดการ์นะคะ นะคะ Panda ก็จะตั้งน้ำมาให้ Panda นะคะถ้วยหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมันก็จะมีนะคะ กล้วยไม้นะคะถึงซึ่งกล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้ก็ไม่มีแล้วนะคะ <coughs> เพราะว่าต้นใหม่ของเขากำลังโผล่มาแล้วก็ให้ Panda นะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นต้นที่ว่าใหม่ซื้อมาให้ Panda โดยเฉพาะนะคะเพื่อนๆสีม่วงนะคะสวยงามนะคะ Panda ลูกแม่ มีกล้วยไม้สวยงามด้วยนะแม่มาเยี่ยมเดี๋ยวแม่จะต้องออกไปทำงานแล้วนะคะ Panda จ๋าแล้วก็ลูกช่วยเฝ้าบ้านให้แม่ด้วยแล้วก็อยู่กับเบกกี้นะ เพื่อนๆกล้วยไม้นี่มีสองดอกนะคะมีสองช่อ นะคะอีกช่อหนึ่งก็กำลังจะออกนะคะก็ เพื่อนๆเห็นไหมอีกช่อหนึ่งอยู่ด้านข้างนะคะ สวยนะคะสวยงามมากนี่เป็นกล้วยไม้แวนด้านะคะกล้วยไม้สีนี้เวลาแสงเข้าแล้วจะสวยมากๆเลยเพื่อน เป็นการซื้อมาให้ Panda นะคะ Panda จ๋าลูกแม่นะคะ ก็นะคะก็ขอให้ลูกนะคะ เย็นนะคะ ขอให้ลูกเย็นนะคะมีความสุขนะคะแล้วก็ โปรดนะคะได้รำลึกนะคะไว้ว่าแม่ก็ ยังคงรักนะคะ Panda นะคะแล้วก็ Panda จะอยู่ในใจของแม่ตลอดไปนะคะ วันนี้มีคลิปนะคะมาฝากเพื่อนๆนะคะขอติดตามทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ด้วยนะคะขอให้บุญ ที่เราได้ทำร่วมกันมานะคะ Panda จะขอให้ลูกนะคะ ดลบันดาโชคลาภไปกับแม่ด้วยนะคะ แม่นะคะ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ก็จะนะคะ ใช้ความสามารถนะคะทำงานนะคะการเข้ามาทำ ช่อง YouTube นะคะแล้วก็แม่ก็จะรำลึกนะคะ ถึงนะคะเพราะแม่ก็มีรูปนะคะของน้อง Panda นะคะไว้ให้เพื่อนๆที่คิดถึงนะคะแล้วก็ช่วยมาเป็นกำลังใจให้ แม่เอ็ดการด้วยนะคะลูกแม่จ๋านะคะก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel นะคะขอให้ทุกท่านนะคะนอนหลับฝันดีแล้วก็มีความสุขสวัสดีค่ะ